ลองจินตนาการดู ถ้าไม่มีความกังวลใดๆเหลืออยู่ เราจะรู้สึกดีแค่ไหน ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับคนในครอบครัว ไม่ต้องกังวลเรื่องหมอ เพราะในสวรรค์ไม่มีหมอ ในสวรรค์ไม่ต้องทำงาน ไม่มีหมอฟันในสวรรค์ ไม่ต้องปวดฟัน ปวดท้อง หรือปวดหัว ไม่มีเรื่องใดๆให้กังวลทั้งสิ้น ลองจินตนาการดูว่าได้ไปอยู่ที่นั่น และมันเป็นเรื่องที่ฮารอมที่จะกลับออกมา ทุกคนที่ได้เข้าไปในสวนสวรรค์จะไม่สามารถกลับออกมาได้ ยกเว้นแต่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สามารถเข้าไปและกลับออกมาได้ และเชื่อสิว่าคุณไม่อยากที่จะกลับออกมาหรอก ลองจินตนาการดู ไม่มีความกลัวใดๆ ที่นั่นไม่มีอะไรให้ต้องกลัว ไม่มีอะไรให้ต้องกังวล ลองจินตนาการดูว่า อะไรที่คุณอยากจะทำ อะไรที่คุณปรารถนา มีคนเคยถามเด็กๆว่าอยากได้อะไรในสวนสวรรค์ เด็กๆตอบว่าอยากได้บ้านที่สร้างด้วยช็อกโกแลต อินชาอัลลอฮ์ ถ้าพวกเขาต้องการบ้านช็อกโกแลต อัลลอฮ์ก็จะให้บ้านช็อกโกแลต บางคนอยากจะนอนตลอดทั้งวัน อยากจะกินตลอดทั้งวัน และแน่นอนคุณจะได้ตามที่ต้องการ มีชาวเบดูอินมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และถามว่า โอ้ท่านนบี ฉันจะสามารถมีอูฐสีแดงในสวรรค์ได้หรือไม่ ซึ่งอูฐที่มีขนสีแดงถือเป็นอูฐที่หายากและมีค่าสำหรับชาวอาหรับ ท่านนบีกล่าวว่า ถ้าท่านต้องการอูฐแดงในสวรรค์ ท่านก็จะได้อูฐแดงในสวรรค์ นั่นเป็นคำตอบที่ท่านนบีตอบแก่เขา อย่างไรก็ตาม ลองจินตนาการดู เหมือนที่ชาวเบดูอินอยากได้อูฐสีแดงที่วิ่งเร็วที่สุด อูฐที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะรถเฟอร์รารี่ แลมโบกินี ไม่ว่าคุณจะขออะไรอัลลอฮ์ในสวนสวรรค์ คุณก็จะได้ตามที่ขอ แต่เมื่อคุณได้เข้าสู่สวนสวรรค์ คุณจะไม่ได้อยากได้ของเหล่านั้นหรอก เชื่อสิ มีรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮู ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสว่า อัลลอฮ์ได้จัดเตรียมสวรรค์ไว้ให้กับบรรดาบ่าวของพระองค์ที่ทำความดี ซึ่งสายตาของมนุษย์ไม่เคยเห็นมาก่อน หูของมนุษย์ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน ตลอดจนความรู้สึกนึกคิดของผู้คนก็เช่นกัน ลองจินตนาการดูว่าชีวิตในสวนสวรรค์มันจะสวยงามแค่ไหน ลองจินตนาการดูว่าอัลลอฮ์จะเตรียมอะไรไว้ให้เราบ้าง แม่น้ำ คฤหาสน์หลังใหญ่ อาหาร ต้นไม้ และสิ่งต่างๆอีกมากมาย สร้างแรงจูงใจให้ตัวเองด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ และจดจำความรู้สึกในขณะที่จินตนาการไว้ หากได้สัมผัสสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยตัวเองในสวนสวรรค์จะรู้สึกดีแค่ไหน ซึ่งเมื่อเราก้าวสู่สวรรค์ อัลลอฮ์ได้กล่าวให้ประตูสวรรค์เปิดออก โดยมีมลาอิกะฮ์ยืนรอต้อนรับการเดินทางมาถึงของชาวสวรรค์ โดยคำกล่าวทักทายแรกคือคำว่าสลาม หรือความสงบสุข ความสงบสุข คำคำนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนขวนขวายและไขว่คว้ามาตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสงบสุขด้านจิตใจ ด้านร่างกาย ด้านความรู้สึก และความสงบสุขจากทุกประสาทสัมผัส ทั้งหู ตา และปาก โดยเหล่ามาลาอิกะฮ์จะกล่าวว่า ขอความสันติจงมีแด่พวกท่านทั้งหลาย โอ้ผู้บริสุทธิ์และเป็นเลิศทั้งหลาย จงเข้าสู่สวรรค์อนิรันดร์เถิด ในหะดีษกล่าวว่า ก่อนที่คุณจะก้าวเข้าสู่สวรรค์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะเป็นผู้ไขประตูสวรรค์ มันจะเป็นประตูที่เลิศเลอและยิ่งใหญ่ กว้างเป็นร้อยๆกิโลเมตร โดยคนที่จะเคาะประตูสวรรค์คนแรก คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มลาอิกะฮ์จะถามว่า ท่านเป็นใคร ท่านนบีตอบไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนว่า ฉันคือมุฮัมมัด จากนั้นมลาอิกะฮ์กล่าวว่า มีเพียงท่านเท่านั้นที่ฉันถูกสั่งให้เปิดประตูสวรรค์ให้ จากนั้นประตูสวรรค์ก็ถูกเปิดออก ลองจินตนาการดูว่ามันจะน่าปลื้มปิติมากแค่ไหน หากคุณได้เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าสวรรค์พร้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คุณจะเห็นผู้คนเข้าแถวยาวเหยียดหลายแถว มีผู้คนมากมายเต็มไปหมด ก่อนจะเข้าสวรรค์จะมีพื้นที่พักรอ และพื้นที่ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ที่เราได้รับน้ำดื่มเพื่อดับกระหาย หลังจากที่ยืนรอการตัดสินอย่างยาวนานในวันกิยามะห์ พวกคุณจะได้รับเหล้าองุ่นผสมด้วยขิง เพิ่มความสดชื่น คุณจะอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ใบหน้ามีรัศมีเปล่งประกาย ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคนต่างมีความสุข ต่างชี้ชวนกันให้ดูสมุดบันทึกความดีของตนเอง ซึ่งในสมุดเล่มนั้นมีแต่ความดี อัลลอฮ์ได้ลบบาปที่มีอยู่ในสมุดเล่มนั้นออกไปทั้งหมด บาปที่เขาเคยทำนั้นอยู่ระหว่างเขากับอัลลอฮ์ ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ได้ คุณจะโชว์ให้คนอื่นดูถึงความดีที่ไขว่คว้ามาด้วยความภาคภูมิใจ ไม่มีใครอิจฉาริษยากัน เพราะอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานว่า เราจะเอาความรู้สึกชั่วร้ายต่างๆออกไปจากหัวใจของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นความอิจฉาริษยา ความเกลียดชัง ความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ทุกคนต่างยินดีกับคนอื่นๆในนั้น และต่างพึงพอใจที่ได้รับสมุดบันทึกด้านขวา หลังจากนั้น พวกเขาจะถูกเรียกชื่อให้เข้าสวรรค์ด้วยชื่อที่ไพเราะที่สุดทีละคน เมื่อคุณก้าวเท้าเข้าสวรรค์ คุณก็ต้องตะลึงกับความงดงามอย่างเปรียบเปรยไม่ได้ ทุกคนต่างวิ่งไปยังบ้านของตน โดยเขาเหล่านั้นรู้เป็นอย่างดีว่าบ้านของตนอยู่ส่วนไหนของสวรรค์ เพราะอัลลอฮ์ได้ให้สัญชาตญาณเรื่องนี้ไว้ ทุกคนต่างตื่นเต้นดีใจ อยากเห็นบ้านของตน อยากเห็นคู่ครองของตน อยากเห็นว่าอัลลอฮ์ได้เตรียมอะไรไว้บ้างบนสวรรค์ และคราวนี้มาลองจินตนาการเกี่ยวกับชีวิตในนรกยะฮันนัมดูบ้าง สิ่งต่างๆที่อยู่ในนรก ความน่ากลัว น้ำร้อนเดือด แท่งเหล็กแหลม โซ่ล่ามตวน งู แมงป่อง เปลวไฟ ผู้คนที่นั่นถูกเผาไหม้ทั่วร่างกาย ผิวหนังหลุดลุ่ย ลองจินตนาการว่าตัวเราอยู่ในนั้น และสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับเรา เราจะรู้สึกอย่างไร จากนั้นลองกลับมาจินตนาการเกี่ยวกับสวนสวรรค์อีกครั้ง จินตนาการกลับไปกลับมา และหวังว่ามันจะเป็นแรงผลักดันให้คุณกลับมาทำความดีมากขึ้น อินชาอัลลอฮ์